สวัสดีครับ มา เจอกันอีกครั้งนะครับ จากที่ได้ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับผมก็ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พอดีก็ไม่ได้ของใหม่มาทางด้านแถวบ้านคุณตาแกะนะครับ ของแถวแถวสระบุรีแถววัดสนมลาวอ่ะเขาไม่ให้เข้าไปในหมู่บ้านคุณตาก็ไม่ได้ออกมา ก็เลยไม่ได้ไปเอาของนะครับพอดีตอนนี้เขาเปิดให้เข้าแล้วก็เลยไปเอาของมานะครับ ก็ได้มาก็เลยมาทำคลิป นะครับ ให้ท่านได้ดูได้ศึกษากัน นะครับ ก็หลายท่านนะครับที่โทรมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ถึงการที่ท่านได้บูชาไปแล้วเอาไปใช้ได้ผลเนี่ยผมก็ดีใจด้วยนะครับ ผมก็ดีใจด้วย ก็อย่างที่บอกครับทำบุญให้เยอะๆทำบุญให้กับ หลวงพ่อพินะนะครับ แล้วก็ พรายที่อยู่ในวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ อย่าลืม นะครับ แล้วก็หลายท่านก็ไปบูชามาจากที่อื่นแล้วมาถามผมผมก็ต้อง นี่ผมบอกตรงว่าผม ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากจะบอกนะครับ คือแต่ผมไม่อยากไปยุ่งนะครับพอถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวเกิดท่านเอาไปบอกว่าเอ้ยเนี่ย ผม มาพูดว่าไม่ใช่ของไม่ใช่นั่นไม่ใช่นี่ไม่ทันหลวงพ่ออย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวมันก็เป็นเรื่อง นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับคนหวังดีก็มีคนหวังร้ายก็เยอะนะครับผม นะครับ แต่ของผมเนี่ยถ้าท่านเขาบอกว่า เป็นของเก๊ท่านก็ศึกษาดูนะครับท่านก็ศึกษาเอาเองนะครับเก๊เขาว่าเก๊ผมก็ไม่ไปเถียงเขาหรอกนะครับเขาว่าเก๊ก็เก๊เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ ที่น้องมีน้องอยู่คนเขามาบอกผมว่ามีคนบอกว่าไม่มีในสารระบบใช่ครับไม่มีในสารระบบแน่ ผมกล้ารับรองได้ว่าเพราะว่าไม่มีใครเห็น มีคนรู้ไม่กี่คนเองของบางอย่างเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ เนาะผมตั้งแต่ผมดูมานะครับ ผมไม่เคยเห็นมีใครเอามานะครับไม่เคยเห็นมีใครเอามาลงนะครับ ก็ไม่มีใครรู้ เพราะจริงๆแล้วนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าหลวงพ่อทำวัตถุมงคลอะไรบ้างให้ใครนะครับเพราะบางอย่างหลวงพ่อทำแค่ชิ้นเดียวก็มีคุณจะรู้เหรอถูกไหมครับ คุณตาแก่ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้หรอกครับใครที่บอกว่า ต้องอยู่ในต้องอะไรนะต้องอยู่ใน สารระบบ มันผมว่ามันไม่ใช่อ่ะครับผมเขามีบางคนเขามาอย่างคุณตาเล่าให้ฟังคุณตาแก่เล่าให้ฟังมีบางคนเขาก็มาดูดวงหลวงพ่อดูให้แล้วหลวงพ่อก็ทำของแก้ให้ นะครับทำของแก้ให้ ก็บางทีก็ทำชิ้นเดียวบ้างสองชิ้นบ้าง นะครับ ซึ่งอันนั้นไม่รู้หรอก มันไม่อยู่มันคือมันไม่เป็นอะไรที่ออกมาแพร่หลาย แต่อย่างดาวเนี่ยนะครับดาวเนี่ย ดาวนี้จริงๆนะครับผม มันก็มีแค่2อย่างที่ให้เลือกนะครับคือดาวที่เป็นเนื้ออาถรรพ์นะเป็นเนื้อน้ำมันกับ ที่เขาเล่นกันที่สวยที่เป็นช่อชัยพฤกษ์มีเพชรพลอยนั่นก็คือแค่สองแบบนี้เองนะครับท่านเลือกเอา ถ้าท่านชอบแบบไหนก็เลือกเอาแค่นั้นเองมัน แต่การที่ให้ผมไปบอกว่าเอ้ยอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่บางทีมันก็ลำบากนะครับมันก็ลำบากตัวผมด้วย เพราะว่าผมก็ไม่อยากไปยุ่งของคนอื่นเขา แค่นี้ผมก็นะครับ ก็มีหลายท่านก็โทรมาผมก็คือถ้าตอบได้ผมก็ตอบไม่ได้ผมก็ต้องบอกไปนะครับว่าผม ช่วยไม่ได้ นะครับผมถ้าท่านไปบูชามาแล้วนะครับจะ 5,000 จะ 10,000 มันก็ เสียตังค์ไปแล้วอ่ะท่านก็ไปเอาคืนไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม ก็ตามนั้นนะครับผม วันนี้ก็จะมีของมาให้นะครับให้เพื่อนได้ดูนะครับ ได้ดู แล้วก็เป็น เรียกว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นตัวผมเองนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งนี้ เพิ่งเคยเห็นครั้งนี้แล้วคุณตาก็บอกมาว่าของพวกนี้ มีจำนวนที่สร้างขึ้นมาน้อย นะครับสร้างขึ้นมาน้อย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูของ แล้วเดี๋ยวถ้ายังไง ครั้งต่อไปถ้าคุณตามีอะไรเพิ่มอีกเห็นคุณตาบอกว่าจะมีเพิ่มมาให้อีกนะครับเป็นของที่หายากแล้วก็ไม่มีใครคุณตาพูดได้เลยว่าไม่มีใครมีถึงแม้ตอนนี้ที่ผมได้มาเนี่ยมีอยู่ชิ้นหนึ่งคุณตาบอกว่าไม่มีใครมีแน่นอน นะครับผมเพราะว่าทำขึ้นมาแค่3ชิ้นนะครับทำขึ้นมาแค่3ชิ้นเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นอะไรนะครับผม ครับผม อันแรกนี่นะที่ผมจะให้ท่านดูก่อนเลยนะครับอันนี้ผมได้มาแล้วผมก็ชอบมากๆนะครับผม ได้มาชิ้นเดียวด้วยนะครับแต่ผมก็ถามทางคุณตาไปแล้วมีอีกไหมถ้ามีนะครับขอเพิ่มมาหน่อยเผื่อมีใครอยากสนใจอยากจะได้ก็คืออันนี้นะครับผม อันเนี้ยผมกล้าพูดได้เลยว่าเดี๋ยวต้องมีประเภทแบบว่าพวกเซียนนะครับต้องมาบอกว่าไม่มีในสารระบบ อันนี้นะครับผม ไม่มีในสารระบบแน่เพราะทำมาน้อยมาก นะครับผม เป็นเนื้อเทียนนะครับทำจากเทียนทั้งหมดเลยนะครับทำจากเทียน นะครับทำจากเทียนอันเนี้ย นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับดูใกล้ๆ ท่านจะเห็นไหม นี่ครับผม เป็นเทียนทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผมเป็นเทียนเห็นไหมครับเป็นเทียน นี่ครับ แล้วจานเนี่ยสำคัญรอยจานนี่คือลายมือของหลวงพ่อเองนะครับคุณตาบอกว่าหลวงพ่อเป็นคนจานเป็นคนเทเองด้วยเทียนเป็นคนทำด้วยนะครับผม นะครับคุณตามีหน้าที่เตรียมต้มเทียนให้เรียบร้อยแล้วก็หลวงพ่อท่านจะเป็นคน มาเทเองแล้วก็ พอแห้งปุ๊บท่านก็ให้แกะออกมาแล้วท่านก็มาจานอันนี้เป็นลายมือท่านนะครับเป็นลายมือท่าน นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งได้มานะครับผมชอบมากชอบมากนะครับผม นี่นะครับสวยมากเลย เป็น เรียกว่าเทียนชัยนะครับเป็นเนื้อเทียนชัยนะครับผม หลวงพ่อทำขึ้นมาไม่กี่ชิ้นนะครับทำขึ้นมาไม่กี่ชิ้น เดี๋ยวอันนี้ผมวางไว้ก่อน นะครับผม อีกอันหนึ่งที่ผมได้มาใหม่นี่ครับจะให้ดูอันนี้ก็คือ น้ำเต้าเรียกเงินเรียกทองนะครับผมพ่อท่านเรียกว่าน้ำเต้าเรียกเงินเรียกทอง นะครับผม สังเกตดูดีๆนะครับว่า ยันประจำตัวของท่านนี่คือยันเดี๋ยวให้ดูนะครับ ยันนะอกแตก ซึ่งผมเคยบอกกับหลายคนหลายคนไปแล้วนะครับว่าวิธีการดูของหลวงพ่อนะให้ดูยันตัวนี้ก่อนเลย นะครับ ตรงที่เขาขึ้นยันนี่ครับผมคือตัวเนี้ยนะครับผม ถ้าขึ้นไม่ใช่แบบนี้ก็คือผิดแล้วครับผม นะครับผม นี่คือยันของหลวงพ่อ แล้วสังเกตดูนะครับว่าทั้งหมดเนี่ย เป็นการแกะด้วยมือนะครับเป็นการแกะด้วยมือท่านจะเห็นไหมครับว่าเป็นรอยหยักหยักหยักแล้วก็เส้นจะไม่เสมอ ตื้นบ้าง ลึกบ้างนะใหญ่บ้างเล็กบ้างเพราะทำด้วยมือทั้งหมดนะครับผม นะครับ นี่ครับ แกะด้วยมือทั้งนั้นนะครับผมไม่มีการใช้เครื่องนะครับไม่มีการใช้เครื่องแล้วที่สำคัญนะครับถ้า เป็นปากกาอันนั้นจบเลยนะครับไม่ต้องเลยนั่นอันนั้นไม่ต้องไปสนใจเลยครับหลวงพ่อไม่มีการใช้ปากกาเขียนนะครับ ที่สำคัญคือจะต้อง แกะด้วยมืออย่างเดียวนะครับเนี่ยนะครับผมทั้งหมดนี้ต้องแกะด้วยมือ แล้วของท่านเนี่ยยันของท่านเนี่ย มีไม่กี่คำเองครับผม ไม่มีเยอะแยะไม่มีแบบโหยันเต็มไปหมดเลยไม่มีนะครับผม นะครับ แล้วของท่านจะเน้นคือพระสังกัจจายเป็นกับพระราหูถ้าส่วนใหญ่นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ จะมีอยู่หลายขนาดนะครับมีหลายขนาด เล็กบ้างใหญ่บ้างอันนี้คือเดี๋ยวให้ดูใหญ่สุดนี่ครับผมใหญ่ อันนี้ที่ผมได้มาคือใหญ่มาก นะครับผมเนี่ยครับพระราหู อันนี้คือใหญ่เลย นะครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับ เนี่ยยันอันนี้สำคัญท่านดูตอนยันถ้ายันดูยันนี้ถ้าผิดจากนี้ไปก็คือไม่ใช่แล้วครับผม แล้วก็จะเป็นการแกะทั้งหมดนะครับเป็นการแกะด้วยมือนะครับไม่มีการใช้เครื่อง นะครับผม นะครับผมอันนี้เขาเรียกว่า น้ำเต้าเรียกทรัพย์น้ำเต้าเก็บทรัพย์อะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูชิ้นต่อไปอันนี้นะครับที่ได้มา เนี่ยครับผม อันนี้น้อยคนจะได้เห็นนะครับอันนี้น้อยคนจะได้เห็น อันนี้คือคดมะพร้าวนะครับคดมะพร้าวนะครับ เป็นคดมะพร้าว นี่นะครับ เป็นคดมะพร้าว ขนาดคดมะพร้าวก็ยังใช้แกะด้วยมือสังเกตไหมครับว่ายันนะคือยันประจำของท่านจะไม่คือชัดเจน นะครับจะต้องชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีคำว่านะเตสุเตนะครับอยู่ข้างๆของท่านนะครับผม นี่คือคดมะพร้าว นะครับ ถึงน้อยคน ที่จะมีแล้วก็ได้เห็นนะครับอันนี้เขาเรียกคดมะพร้าว ส่วนอันนี้ก็ เป็นอันที่เรียกว่า สุดยอดเลยครับ ไม่เคยมีใครรู้นะครับว่าหลวงพ่อทำตะกรุดลูกปืน สาเหตุที่ไม่มีใครรู้เลยเนี่ยคุณตาเล่าให้ฟังว่า มีเพื่อนคุณตาแก่มาขอหลวงพ่อนะครับมาขอหลวงพ่อ จริงๆแล้วหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อไม่อยากทำให้นะครับไม่อยากทำให้ นะครับเดี๋ยวผม จะไม่ค่อยชัด ภาพมันจะหลุดเนี่ยแบบ ไม่ค่อยชัดนะครับผม อ๋อชัดละนี่นะครับผม พอหลวงพ่อจะไม่เน้นเรื่องสายบู๊ที่ผมบอกนะครับผม ท่านก็เลยทำ แต่ท่านก็ อยากจะช่วยนะครับท่านก็เลยทำให้คนนี้ครั้งเดียวทำครั้งเดียวนะครับทำแค่3ดอกเท่านั้นเองนะครับ3ดอก นะครับ3ดอกคือที่ทำเนี่ยหลวงพ่อท่าน ใช้เวลาทำเนี่ยนานมาก นะครับใช้เวลานานมาก ใช้ เวลาทำถึง3พรรษา ไม่น่าเชื่อนะครับผมพอแล้วผมฟังเฮ้ยจริงเหรอตั้ง3พรรษา3พรรษาก็คือ3ปีดิ โอ้ผมก็เลยบอกโอ้ทำไมทำมานานอย่างนั้นล่ะ คุณตาบอกว่าทำพวกนี้ หลวงพ่อท่านจะ ไม่รีบทำแต่ท่านจะค่อยๆทำ ข้างในมีของอยู่ข้างในนะครับผม แล้วก็ท่านจะจานเอง นะครับท่านเป็นคนบรรจุเองนะครับเป็นคนบรรจุเองตอกเองแล้วก็จานเองด้วยนะครับ ท่านจะค่อยๆจาน แล้วการจานนี่ไม่ใช่ว่า หรือว่าจะทำได้กันทุกวันท่านไม่นั่งทำทุกวันนะครับท่านจะดูฤกษ์ดูเวลานะครับแล้วท่านก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาในการทำนานมาก นะครับผม นานนานจริงๆนะครับแล้วทำแค่3ดอกดอกแรกนะครับคุณตา หลวงพ่อท่านมอบให้กับคุณตาแกะ ไม่ใช่มอบให้กับคุณตาสูงเป็นดอกแรกนะครับคุณตาสูงซึ่งคุณตาสูงตอนนี้ก็เสียไปแล้วก็ของอันเนี้ยตอนนี้ก็คืออยู่กับลูกนะครับอยู่กับลูกคุณตาสูงลูกชายนะครับตอนนี้ นะครับแล้วก็ ดอกที่2ก็คืออยู่คุณตาแกะส่วนดอกเนี้ยที่ผมได้มาเป็นดอกที่3คือดอกสุดท้ายเนี่ย จริงๆแล้วเป็นของเพื่อนคุณตาแกะที่ขอหลวงพ่อไว้แต่เขาไม่สามารถจะรอได้ นะครับเขาแล้วเขาก็ไม่มาเอา คุณตาแกะก็เลยเก็บไว้2นะครับพอ วันคราวนี้คุณตาก็บอกว่าอ้าวแก มอบให้ผมนะครับแกมอบให้ผม ขอให้ผมเก็บไว้ให้ดีเพราะไม่มีอีกแล้วนะครับมีแค่ดอกเดียวที่จะให้ นี่ครับผม อันนี้คือสุดยอดเลยนะครับนี่ครับผม คือไม่มีใครรู้เลยว่าหลวงพ่อก็ทำนะครับหลวงพ่อก็ทำแล้วก็เป็นลายรอยจานทั้งหมดเป็นของหลวงพ่อด้วยนะครับผม นะครับ คราวนี้ผมก็ได้มาอันนี้ก็คือหมอเขาเรียกอะไรฝันดีฝันเด่นนะครับฝันดีฝันเด่นที่หลายท่านก็เคยเห็นแล้วนะครับฝันดีฝันเด่นเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ครับผม ด้านหนึ่งเป็นครุฑนะครับผมด้านหนึ่งเป็นพระสังฆจายนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่นะครับ เรียกหมอนฝันดีฝันเด่น คราวนี้ก็ได้ของมาก็เนี่ยครับผมได้มาคุณตาคืออันเนี้ย ท่าเกยเพื่อนคุณตาที่อยู่ท่าเกยนะครับเอามาให้คุณตานะครับเอามาให้คุณตาคุณตาก็เอามาส่งมาให้ต่อให้ผม นะครับผม เป็นดาวชมดนะครับผมพรุ่งนี้ก็เป็นดาวแม่เนื้อหอมปกตินะครับผม อยู่นี้แล้วก็ เพชรพญาธร อันนี้คือจะเป็นคราบนี้วันนี้ผมเอาน้ำมันลองน้ำมันนะครับเอาน้ำมันมาทาออกนะครับพอเพื่อที่จะให้ เห็นเนื้อในนะครับผม เนี่ยครับผม เนี่ย เห็นชัดไหมไม่น่าจะชัด นะครับผมใช้ผู้กันเนี่ยจุ่มน้ำมันแล้วก็มาทาเพื่อจะดูว่าพิมพ์เขาเป็นยังไงนะครับก็ได้กันเนี่ยครับจริงๆเขาเป็นมาอย่างนี้เป็นคราบ นะครับผม มีหลายท่านถามว่าพี่มีของให้บูชาเยอะไหมเนี่ยครับผมก็มี ที่เห็นเนี่ยนะครับ นี่นะครับผมก็มีตามนี้ ครับผมที่เหลือก็จะเป็นของในตู้นะครับผมของที่อยู่ในตู้ก็หลายชิ้นนะครับผม นะครับผม ครับวันนี้ก็มีมาเสนอให้ฟังกันคร่าวๆนะครับผม แล้วเดี๋ยวมีโอกาสยังไงผมก็จะมาให้ดูกันอีกนะครับ